เอ๊ะ เสียงเหรอ ลมพัด
เธอเจอเจ้าศิลปินแล้วหรือยัง
อืม
ไม่อยากจะเชื่อ เจ้าหมอนั่นมันตายไปแล้วเหรอ เร็วเข้ารีบพาฉันไปที่นั่นเร็ว
ตายแล้วจริงๆด้วยอ่ะ แล้วก็โจ๊กเกอร์กับเจ้าคนแคระศพของทั้งสองอยู่ที่ลานจอดรถ
ตายแล้วจริงๆด้วย ฉันอยากรู้ว่าเธอคิดเห็นยังไง
ฉันคิดยังไงเหรอ แค่นี้มันก็เห็นได้อย่างชัดเจนแล้วว่าอีกฝ่ายเขาเป็นคนเหนือมนุษย์อะเจ้าบ้าทำไมแกต้องถามด้วยเล่าช่างมันเถอะนะ จะเตะนายไปแบบนั้นมันก็คงไม่ได้ประโยชน์อะเพราะว่าในท้ายที่สุดผู้คนของเราก็ตายไปทั้งหมดเลยอะดูศพอย่างเดียวพวกเราก็ไม่รู้หรอกนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
ฉันว่าไม่แน่ จะต้องมีคนใช้พลังจิตสามารถโยนของลงมาจากที่สูงได้อะดูสิ ตรงนั้นมันเหมือนมีรอยแตกอยู่ด้วย
โอ้ดีเลย พี่หู สรุปว่าพวกนั้นตายหมดแล้วอะ
โอ้ พวกนั้นมันตายแล้วจริงๆหรอ แล้วเธอรู้หรือเปล่าล่ะว่าใครเป็นคนทำ
ไม่รู้เหมือนกันพี่หู แต่ว่าจากการตรวจสอบร่างกายเหมือนว่าร่างกายจะถูกตัดขาดเป็นชิ้นๆเลย
ถูกแยกชิ้นส่วน แน่ใจนะว่ามันไม่ใช่ซอมบี้
ไม่นะ เพราะว่าตั้งแต่ที่ฉันรู้จักกับเจ้าศิลปินน่ะ เจ้าหมอนั่นมาระวังตัวจะตายไป
ฉันว่ามันอาจจะเป็นไปได้นะ อีกฝ่ายผู้ชายหนึ่งคนแล้วก็ยังมีผู้หญิงอีก4คนด้วย แล้วก็นอกเหนือจากนี้ ผู้ชายคนนั้นมันสวมแจ็คเก็ตสีดำอยู่ด้วยนะ แล้วก็ผู้หญิงข้างๆโคตรสวยเลย
นี่เจ้าบ้ากำลังพูดจาอะไรอยู่เนี่ย
ไม่นะ ฉันพูดเรื่องจริง ก็นั่นไงมันเดินอยู่นะ
บ้าจริง ถ้าเกิดแกเห็นตั้งแต่แรกทำไมถึงไม่บอกเล่า
ก็แล้วเธอจะให้ฉันทำยังไงเล่าก็ฉันเพิ่งเห็นนี่หว่า
พี่หูตอนนี้เราเจอแล้วนะ ที่เหลือจะฝากด้วย
ไม่เป็นไร จับตาดูพวกนั้นให้ดีละกัน ไม่นานเดี๋ยวฉันจะส่งคนไป รับทราบ
ไม่ว่าจะเป็นยังไงก็ตาม พวกนั้นมันตายแน่นอน
ผ้าดำซื้อหลาน เฮ้ หายไปแล้ว ผ้าดำ
ฮิฮิในที่สุดก็ได้โอกาสสั่งสอนแล้ว พี่ชายเตรียมตัวรับการโจมตี จากนี้จงรู้ซะว่าใครที่เป็นราชา
ฉันรู้หรอกนะว่าแต่ใครเหรอที่เป็นราชาน่ะ
เอ๊ะปล่อยนะปล่อยนะ เจ้าบ้าเจ้าบ้า แล้วเมื่อกี้ทำไมนายถึงรู้หรอ โอ๊ย
เจ้าเด็กโง่ก็เมื่อกี้เธอตะโกนดังน่าขนาดนั้นจะไม่รู้ได้ไงเล่า และก็นะ ในท้ายที่สุดเธอก็สามารถทะลุทะลวงเพิ่มทักษะของตนเองได้ แต่ว่าทำไมสมองมันอยู่เหมือนเดิมเลยเนี่ย
มันมากเกินไปแล้วนะ แต่ว่ามันก็จริงนั่นแหละ ถ้าหากไม่เชื่อก็สามารถดูได้เลย นี่ไงตั้งแต่ฉันทะลุทะลวงมานะ ดูสิหน้าอกมันก็ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมอีกแหละ ดูสิดูสิ
ยายบ้าที่ฉันหมายถึงก็คือทักษะของเธอเว้ยทำไมเธอจะต้องไปพูดเรื่องนั้นด้วยฟ้า ตอนนี้รู้สึกดีแล้วใช่ไหม
อืม
ถ้างั้นก็ดีแล้วล่ะ
เอาล่ะในเมื่อตอนนี้ยี่เหลียงเธอมีความสุขแล้วก็พ่อดังกับซื่อหลานยังสามารถรวมร่างกันได้อีกด้วยถือว่าคูณสองเลย
คูณสอง
ในเมื่อเป็นแบบนี้แล้วทำไมพวกเราถึงไม่มาฉลองกันดีล่ะว่าไงว่าไงเห็นด้วยเห็นด้วย เห็นด้วยแต่ว่าพวกเราจะฉลองกันยังไงดีล่ะ
นี่ฉลองที่พวกเธอหมายถึงมันคืออะไรกันเนี่ยเดี๋ยวก่อนแน่ฉันยังไม่พร้อม อย่าเข้ามานะ